เดินชมจันทร์ประกายดาวค่ะ เวลาช่วงเย็นๆ เข้าชมพูส้มๆ สวยมากๆเลยค่ะ นะคะ สวยจริงๆ เข้าชมพูสวยมากเลยค่ะ จันทร์ประกายดาว สวยจริงๆ โอ้ ดูต้นนี้ ต้นนี้ด่างสุดยอดเลย ด่างลายสเตีย เหมือนบุษราคัมเลยค่ะ เพื่อนๆ ดูใบใหม่ใบนี้ แดงปัดเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ฝนก็ตกบ่อยนะคะช่วงนี้ แดดก็ไม่ค่อยจะมี แต่เขาก็สวยมากเลยค่ะ เขาชมพูสวยจริงๆ ดูต้นนี้ ต้นนี้ยิ่งสวย ดูใกล้ๆ อืม รอยแมลงมาแทะใบนี้ซะแล้ว กลายเข้าชมพูสวยมากเลยค่ะ เลี้ยงไว้ดูเล่นไม้สะสมค่ะ แต่ถ้ามีจำนวนเราก็จะแบ่งปันให้นะ เพื่อนๆหากสนใจทักมาได้นะคะ เลี้ยงไว้ชื่นชมไว้ดูเล่นค่ะเพื่อนๆ ถึงราคาเขาจะดาว แต่เขาก็สวย ความสวยนี่เกินราคาเลยค่ะ อันนี้ฟอร์มก่อจะได้แยกหน่อเขาแล้วเนี่ย หน่อใหญ่เท่าต้นแม่นะ ฟอร์มก่อ นี่ก็ฟอร์มก่อ ต้นหน่อจะเป็นต้นแม่พันธุ์แล้วค่ะ ฟอร์มจะเท่าแม่แล้ว อันนี้เป็นต้นที่เรายกยอด ต้นเล็กๆ อันนี้เป็น ต้นต่อเขาที่เรายกยอดออก เขาให้หน่อมา ให้หน่อมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่อ เดี๋ยวเราต้องเอาหน่อใหญ่ออกนะ หน่อเขาเยอะเกินเราต้องเอาออก เพื่อเขาจะได้ดันหน่อใหม่ขึ้นมาอีก สวยค่ะ อันนี้ยอดเขาที่เรายกออกมา จันประกายดาวเป็นอะไรที่สวย ตลอดกาลค่ะ เลี้ยงไว้ชื่นชมเลี้ยงไว้ดูเล่นค่ะ ผ่อนคลาย เป็นอาหารตาอาหารใจให้เรา ได้สดชื่นค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะ